โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเกม มินิเวิลด์ Block Art อีกเช่นเคยนะคะ เกม มินิเวิลด์ Block Art นะคะ ของพี่ก็อัปเดตมาถึงตอนนี้แล้วเนาะ ก็ที่จริงพี่ชื่อธรรมรัตน์นะ แล้วก็คือโทรศัพท์พี่อยากไปซ่อม แล้วข้อมูลหายไปหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องเล่นใหม่หมดเลยนะคะ นี่คืออันที่พี่ได้ดาวน์โหลดเนาะ ส่วนมากจะดาวน์โหลด โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาหาแฟนนั่นเอง มาดูกันนะคะ อันนี้เขาจะไม่มีการจำกัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือตายแล้วคือตายเลยเนาะ คือส่วนมากนะคะ คือส่วนมากเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องมาระวังที่สุดคือหัวกับเนาะโอเคค่ะ ไปกันเลยเข้ามาสวัสดีค่ะ ก็วิธีแรกนะคะในการจีบนะคะคือขอเป็นเคล็ดลับให้เลยเนาะ ก็คือ เราต้องหา ผู้หญิงที่นิสัยดีนะคะถ้า เป็นในด้านของผู้ชายนะคะก็ ต้องหาคนดีๆประมาณนี้เนาะนี่คือเคล็ดลับ มันอาจจะสะดุดนิดนึงเนาะ เพราะช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดี กระดาษจดหมายมันก็เยอะเยอะ ใครวะ นี่ค่ะแต่ละแมปนะคะความ แบบว่าเฟอร์นิเจอร์ของแต่ละคนมันก็ ไม่เหมือนกันเนาะ ตั้งแต่พี่ได้ไปสำรวจแมปคนอื่นนะคะส่วนมากนะคะ แมปคนอื่นเขาก็จะเป็นแบบ ทั่วไปนะคะบางคนถ้ามี ฝีมือระดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นสไตล์ modern ถ้าเป็นแต่ละคนนะคะก็ความสามารถในการ สร้างจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้พี่มีถั่วหมีซื้อได้แต่ของผมนะ แค่นี้นะคะ โอเคฮะ ปืนนี่สำคัญสำหรับพี่มาก เราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ให้เจ้าของศพเขามารับเอง เดี๋ยววันนี้นะคะจะ พาไปสร้างแมปนะคะ โอเค ที่จริงช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ต้องลง You tube เนาะแต่ช่วงนี้พิเศษนะคะ หายกันไปไหนกันหมดวะ ฮัลโหลหายไปไหนกันหมด เราอยู่บนดาดฟ้า ว่าละ เฮ้ย โอเคค่ะไปสร้างแมปกันเลย ไม่ค่ะเราต้องหาแมปที่เราคิดว่ามัน ถนัดนะคะเราต้องคือเราต้องไปสำรวจแต่ละบ้านเนาะ อย่างนี้นะคะคือ Lady Siren นะคะคือ มันเป็นการไขปริศนานะคะไขปริศนาก็คือของพวกผีอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมากนะคะพี่ก็จะกลัว ไซเรน มากที่สุด น้องๆจะถามว่าทำไมพี่กลัวไซเรนนะคะเพราะว่า มีครั้งนึงเนี่ยที่เล่นเกมนี้แหละ แล้วพี่ นะคะไป แล้วพี่เข้าตามเพื่อนพี่นะ แล้วพี่ก็ไปเจอไซเรน พี่ตกใจมากเลย คือตอนนั้นอะ มันดีมากเลยทุกคน คือ ดีที่มันไม่ ดีนะที่มันไม่โจมตีอะเพราะว่าตอนนั้น พี่ นอน ในช่วงกลางคืน ของในเกมนะ มีเวลาของในเกมตอนนั้นก็ประมาณ ตีสี่ตีห้า นะคะ คือบอกว่าอือหือแบบตอนนั้นโคตรขนลุกอะ ไอ้เหี้ย มันเป็นเหี้ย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 อะไรสัตว์ คือน้องๆถามว่าพี่ทำไมพี่ชอบพูดแบบนี้หนูบอกว่าพี่บอกว่าที่จริงพี่ไม่ได้ตั้งใจพูดนะ แต่ก็คือ อารมณ์อะมันไปเองเว้ย เอาใครเขา ใครเขามาวะ คนไหนที่พี่ไม่ชอบพี่ก็จะเชิญออกเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว วิ อะไรวะ อ้าว น้องๆส่วนมากนะคะจะคอมเมนต์แบบว่าชอบนิสัยพี่เนาะ พี่ก็งงเออทำไมชอบนิสัยพี่กันวะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็นเจ้าของห้องนะคะจะ ได้เปรียบกว่าคนอื่นเนาะ อ้าว เฮ้ย มินิเวิลด์มันพัฒนาแบบว่าไง ตอนแรกอะ ถ้าเป็นโหมดสร้างสรรค์หรือโหมดผจญภัยอะเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไง แล้วพอมินิเวิลด์อัปเดตมาแบบนี้แล้วอะ มันไม่สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้แล้วอะ คือมันแย่มากเลยอะเอาจริงๆนะ คือมีเพื่อนคนหนึ่งของพี่อะเขาเป็นแบบว่า คนที่สามารถ สร้างแบบว่า บ้านโมเดลได้นะคะ คือเขาสร้างสวยมาก แล้วคือ ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่พูด อ๋อกระสุนไม่มี ไม่ได้จะนอนกลางวัน เราห้ามให้เขาทำอะไรเด็ดขาดนะคะ